เป็นหยังหมด
อืม
ปากไผเสีย
บักเกอร์
ปากมันเสียไง
ฮะ
เพิ่นเพิ่นไปหลีอยู่ห้องไหนอยู่อันตู้อะนะตู้เสื้อผ้าน่ะนะ
ไอ้
โอ้ย
เพิ่นห้องไห
มุก
ไห้
อยู่นี่
ป่า
นางไห้ที่ไฟถึง
อืม นะ
ให้กูเอาแน่บอ
เพิ่นไปบายเขาบัดนี้เขาซีดเพิ่นออกมันเลยทำท่าเครียดห้องให้มุกนี่มุกตอแหลพี่น้องเอ้ยอยากใส่ก็พอใส่นะครับ มุกนี้งั้นบ่เกิดมึงสารภาพบ่มึงยอมรับบ่
ไม่ยอมรับหรอก โดนไม่อยากไปไม่ยอมรับหรอก
ฮะ
ไม่ยอมรับ
มันเป็นมารยาหรือว่ามึงห้องไห้อีหลี
ด้วย
แกกำลังฟินได้ที่นี่เนาะ
ต้มทุนต้มทุนพวกมือนี่
แน่นอน
บ่ทันใครหรอก
เกอร์
สมองอะไรอย่าไปทำบาปมัน
อืม
ทำไมอ่ะ
หมด หมดบอกไม่เบิดห้องไหนมันได้อู้นบ่ฮะได้อู้นบ่คือมันห้องปล่อยมันห้องอยู่มากูให้บายอยู่เว้าอยู่บ่เออมาหาเอื้อยนี่มาบ่ว่าบ่เอื้อยให้จับอยู่มามาจับดากเอื้อยนี่ว่าซั่นเวลามึงห้อง
นี่อยากกินหมกขามกินหมกขามให้กินได้
สั่งมาเลยจักยี่สิบบาท
บ้า อันเครื่องโลกร้อยห้าสิบโล
สั่งมาอย่างไร
เออวันนี้บักขามดองตัวนั้นแหม
อยู่เย็นกูไหมหลายอยู่
เบิดแล้วเบิดงาม
อืม
บ่เบิด
โอ้ยอยากกินมะขามแช่อีมือสี่มือ
ที่ออกฟองนั่นน่ะ มันพออยู่เอี่ยวบ่จอดน่ะ
โอ้ย
บ่หยัง
ขับรถจนแบบถึง เออเขาอยากกินมะม่วงอยากกินมะขามนะอืมทำเหมือนจะเบรกหัวทิ่ม
หืมพออย่างอื่นก็เบรกหัวทิ่ม
เออ
อืม
ผู้ลงคนน่ะนะ เขาต้องหากิโลเขายังยูเทิร์นมาเนาะเขาเซเว่นเนาะเกินเนาะ
เออ
ไกลวันไหนเขายังยูเทิร์นเขาเซเว่น
เออ
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ
อืม
อันนั้นใหม่ๆเนาะ
อืมที่ใหม่
ว่าไม่ได้ละปีนึงแล้วเขาครบรอบแล้ว
อืม
เขาครบรอบ
ครบรอบจักปีแล้ว
เฮ้ย เอาตีนลงมันไม่ดี เอาตีนลง เอาตีนลง
เดี๋ยว
ทางออกนิดนึง
เข็มแทงหลังมัน
เอา
โอ้
โอ๊ยอันนี้ก็จะเงีย
สอน
จักว่า
บ่เห็นบอกว่าเขาเถียงกันอยู่นี่
กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่
โหเถียงกันสิเถียงกันคือยิ้มเปื่อยๆ
ยังไม่ทันบอกเลยว่าพี่กันเรื่องหยังพี่กันเรื่องหยังขึ้น
ผิดกันเรื่องปากนี่แหละ
มันบอกว่าเสียมึง
ปากไม่เสีย
อันนี้ก็กวนตีนครับมันย่ำอยากบายเขาน่ะเธอเธออีหล่ามันย่ำใดเขาเลยอีผากมันย่ำอยากละห้องให้เอาไปมันยังหน่อย
จะไปตลาดปะ
ตลาดไส
นนเจริญ เออไม่ไปดอกตลาดนนเจริญ มาแต่ไสคะคือบ่เห็นหน้า
ข่อยย้ายมาอยู่นี่ว่าซั่นอันบอกเขาว่าข่อยมา แต่ไอ้
สุดสาคร
มึงได้หลายวะ
มึงได้ไร
ป่าสมุทรสาครบ่หลายเด้อ
มึงได้หลายวะ เออคือคนเขาได้โควิดไปบ่แม่น80%หรอ
ระยอง
ระยองบ่หลาย
ระยองไอ้กรุงเทพ
หือ
ระยอง กรุงเทพ วันนี้เสียดมเอารถตู้ออกมานะครับ ขับไปถ่ายคลิป ปกติจะเอารถเก๋งคัน
รถรถเก๋งสิ
รถเก๋งเกียบปีนทอง
รถเก๋งสิลงทางเหรอ
ออกรถตู้ VIP มาไว้ถ่ายคลิป
จักถามเราแหน่เรามีเงินโอนให้บ่
ฮะ
น้ำจิ้มมันก็โอ้มันเลี่ยนไหมชาบูชิชาบูสึเป็นเลี่ยนๆยังไงไม่รู้
อร่อยไหม
ก็ไม่อร่อยหรอก
อ๋อ
เคี้ยวแล้วยังไง
กินไปตาม
เมื่อกี้เราไปกินกี่คน
เออแต่ดมไปทายเม่นนั่นแหม
เนี่ย
เออ
ขี้กายหรือว่าจังไหน
ฮะเห็นเขาดึงแล้วที่แรกเนี่ยเขามาดึงมัน
เมน
อ๋อมันกำลังลมพอดี
หาเรื่องบ่ เขาดึงมานี่
ดึงอะไร
เขาดึงนี่
ดึงยังไง
เจ้าว่าเจ้าคือได้ไปผ่าน
กูไปถ่ายคลิปหกสอง
อ๋อ
มันนี่ขี่รถเก๋งไกลไปน่ะกูเห็นเขาดึงน่ะเขาดึงนางๆกูว่าล่มซะเนาะล่มซะเนาะว่ะ
มันนี่มันลม
มันนี่ก็เลยไอ้ถ่ายคลิปวันนี้กลับมากับน้องอิหยังผู้หญิงไงไหม
ใช่
น้องนัดของน้องหยังน่ะเออขับรถดำไหมอันหนูเห็นต่อหน้าเลยเพิ่นว่าล่มตื้มลงต่อหน้าเลยว่าซั่นแกขี่รถไกลนะ
อืม
ก็เลยกลับมาก็เลยมาถ่าย
อันนี้บอที่เฮาไปบริจาคข้าวสาร
นี่ละ
เออวัดที่ว่าเสียสันเสียหยังมากอะเสียดุลบอกเออนั่นวัดนี่แหละ
อืม วัดนี้แหละที่เราไปบริจาคกันน่ะ
อืม
ไปบริจาคอีกบ่
อืม
ไม่หมานแล้วเมนนี่นี่
แต่แต่หมู่ไทบ้านว่านั่นเด้
ไม่หมานอยากให้เมียนมันหมานวะเมียนบ้านใดมันหมาน
คานมันน้อย
แม่นี่เขาเหมาว่าแม่นติไม่แต่ละที่เขาจะเหมาเหมาทำ
เบิ่งทรงมันบ่สมส่วนกันแหมแล้วมันพากันดึงบ่แห้งเลยมันเอาสลิงกองออกมันคนมันก็ขึ้นโยมสลิงมันกดลงกดลงมัน
ดึงทำไมอ่ะ
สุดอันนี้บ่มีใครเป็น
โอ้โหว่ะบ้องมันเสร็จเรียบร้อยหมดเลยเด้มันก็เป็นนั่งร้านเข้าไปน่ะมันก็ดึง
มัน มันดิ่งบ่ได้ มันดิ่งบ่ได้
หึ
มันบ่ตรง
เป็นบ้าว่าสิไปไอ้ดัดปูนประเทศไทยมันมีอยู่บ่
เออ
มันเป็นเหล็กเด้เนาะแต่ยังว่าปูนเนาะ
เอามันเฮ็ดให้ล่มเลยบ่
ฮะ
มันมันสิเฮ็ดให้มันล่ม
เฮ้
มันมันสิเฮ็ดให้มันล่ม
เฮ็ดให้ล่มมันก็ต้องถอดนั่งร้านออกแล้วเนาะคันมึงสิดึงออกแม่นบ่ล่ะมึงสิดึงให้มันล่มอะมึงสิใส่นั่งร้านเข้าไปเฮ็ดหยัง
อืม
นั่งร้านตีคู่ขึ้นไปจนฮอดยอดเมรุเลยเด้
ตีคู่ขึ้นไปเลยนะ
มันก็ต้องตีคู่เลยเนาะ
เออ มันเสร็จแล้วมันเฮ็ดเสร็จแล้วเหลือแต่มันสิฉาบ
ไม่ตีคู่มันจะอันนี้ได้บ่
อู้พังมาหมดเลย
เมียนมันต้องกอไปนำฉาบไปนำไม่ฉาบข้างในกอไปนำกับฉาบยื่นมือลงมาฉาบฉาบฉาบตรงนี้นะ
เออ ไม่งั้นมันฉาบข้างในไม่ได้
อืมมันต้องก่อขึ้นไปประมาณ
เอาทำไมสับเปลือรู้อ่ะ
โอ้ย
ด็อกเตอร์เมียนบ่นี่
ข่อยไปอยู่กับข่อยเฮ็ดเมียนจักเทื่อจักปี
ดักเตอร์เมน
ข้างในมันจะมี ใส่ไก่เฮ็ดจากไงจากข้างในนี่ขึ้นไปถ้ากอข้างในถ้ากอ
เอาถ้าเราไม่ได้ฉาบล่ะ
ถ้าให้มันมันก็จะร้าวเร็ว ควันมันจะออกได้
อ๋อ
มันก็จะซอด
ลังลังคนนี่ข้างในนี่มันกอมันบ่กอหลายเลยมันสิมองปากมันนี่มันสิล่มใส่กันอิฐเฮ็ดสิบ่ให้มัน มันสิเผาแล้วมันสิบ่
แต่ถ้าปล่องเมนเราไอใส่ท่อสเตนเลสเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ แบบในเมืองใส่สแตนเลส
ใช่ไหม
ใช่ แบบท่อลงสี
อ๋อ
แต่เขาก็บ่นิยมเนาะมันไม่มัน
มันคลำ
จังไดล่ะ
ผิด ผิดสายัน สังคมก้มหน้านะครับตรงนี้
ไปนั่นไปเฮ็ดเวียกไปไปไปนอนที่คือเก่ามันบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ปาด ดูทรงเจจ๋าวะอึปาดเมียเฮาคืองามแท้วะทรงมันได้อะ
บ่มีแนวเว้าติเนาะญ้องเมียเจ้าของ
แก
โอ้ยให้ผัวย่องแน่ยายจ้ะผัวผู้อื่นย่องหลาย
ย่องเมีย
บ่มีแนวเว้าให้มันครบ10นาทีนั่นนะ
ย่อง
เลยญ้องเมียเจ้าของแม่นบ่
ย่องเมียก็บ่ได้เนาะเว้ย
ไปเดี๋ยวมันแล้วมันได้ยัง
ปะไปไหมนี่จ๋า
ไปใส่
กลับบ้าน เปิดห้องแอร์ อันนั้นกลับรถไหนนะ
แอร์เย็นอยู่ติ
ไม่ไหว
บ่เย็นเย็นขางหนึ่งอีกขางหนึ่งบ่เย็น
คือว่าเย็นข้างหนึ่ง
เอาก็มันตันข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันออก
แกะเลยแกะลากเองเลยไม่ยากมันนั่นดอก
แกะแล้วแกะหลายรอบ
เขาไม่ไปทำให้บอก
มันไม่เย็นบ่
ไม่ เขาไม่ไป เดี๋ยวว่าจะให้คนอื่นไปดูให้อยู่
ข้างหนึ่งเย็นข้างหนึ่งไม่เย็น
มันออกข้างหนึ่งออกอีกข้างหนึ่งไม่ออก
แยกกันแยกเชียงกรุงนี่มันจะเลย
เอเชียงกง